สบายดีทุกคน พบพ้อกันอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กับช่องสาวสาละวัน มื้อนี้สิขึ้นมาลอกเอาต้นหอมเนาะ ไปใส่ข้าวผัด แล้วกะสิตำบักหุ่งแซบๆ กินกับข้าวผัดเนาะ เฮากะสิลอกเอาแต่ใบลุ่มมัน เหิงได้บ่ได้ขึ้นมาลอก มันเลยแบบใบมันอันนี้หลายเนาะ แต่ก่อนลอกกินบ่อยเลยใบมันบ่หลาย อันนี้มันแตกขึ้นมาใหม่ โอ้ หลาย กอใหญ่แล้ว แฮงลอกแฮงแตกเด้อ สิบอกให้ อันนี้ก็ต้นหอมของเฮา ไปลอกใส่ข้าวผัดแซบๆ เนาะ ผักโป่ง โป่ง เอามาเสียบมันก็โป่ง มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะว่าเฮาลอกไปสิมันก็แตกขึ้นเรื่อยๆ ลอกเอาใบลุ่ม แฮงลอกแฮงงาม นี่ลอกเอาไปเลยจ้ะ ใส่หลายๆ มักกินแบบต้นหอม ผักชีบ่มีนะ เอาใส่ต้นหอมแหละ บ่ได้ซื้อมา ก็ต้นไม้ก็เลยแบบชุ่มชื่นขนาด เขียวงาม นี่ แล้วก็ลอกเอา พอแล้วเนาะ เดี๋ยวลงไปผัดข้าวผัด แล้วก็สิตำบักหุ่งแซ่บๆ กินกับข้าวผัด แซ่บเด้อทุกคน เคยลองหรือบ่ เคยกินบ่ แล้ว โอเคเลยเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาตำใส่พริกแห้งแล้วก็กระเทียมเนาะ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง เวลาตำสิบ่ฟงใส่ตา แล้วก็ใส่พริกสด อันนี้สิตำแบบเผ็ดๆ จวดจ๊าดนี่เนาะ เฮาก็สิตำ นี่เนาะ บักถั่ว <laughs> ปีนไปเก็บ บ่ได้ถ่ายเนาะ ปีนหลังคาเก็บ <laughs> กว่าสิได้ เอาไม้แม่นเอา ไม้คีบเอา เอามันก็เสร็จแล้ว รอมันหมากรุ่นต่อไป ถั่วฉันเองกรอบแฮง ใส่พอคิดฮอด <laughs> มันก็โขกโขกโขก บักถั่วเฮาแหลกแล้วเนาะ เฮาก็ใส่บักหุ่งเข้าไปเลย นี่ ตำหลายๆ กินตอนเที่ยงนำเนาะ เอาข้าวปุ้นใส่ นี่ เฮาก็สิมาปรุงกันเลย อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกเนาะ แช่น้ำอุ่นไว้ ถ้าเฮามีเวลา มันสิหอม ใส่ส้มมะขามเปียก หอมเด้ ນີ້ຄືນ້ຳຕານເນາະ ຊິໃສ່ຫຼາຍແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແບບມັກສົ້ມໆຫວານໆຫັ້ນນະ. ແປ້ງນົວເດີ ໃສ່ນ້ຳປາເດີ ຈັກໜ່ອຍ ນ້ຳປາແດກເດີ ຈັກໜ່ອຍ ບ່ວງໜຶ່ງເນາະ ລາດລົງໄປເລີຍ. ໄກ່ກະຄັນ ໄກ່ກະດອກ. ຕໍ່ໄປກໍຊິເປັນໝາກເລັ່ນເນາະ ເລັ່ນ ໂອ້ຍ ຄັນໄກ່ແທ້ເນາະ. ຂໍອະໄພຫຼາຍໆເນາະ ສຽງດັງກໍໄດ້. ໂອ້ຍ ຕໍ່ໄປເຮົາກໍຊິໃສ່ບັກນາວເນາະ ໃສ່ບັກເລັ່ນແລ້ວ ບັກເລັ່ນສີ່ໜ່ວຍ ບັກນາວໜ່ວຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າເຮົາໃສ່ບັກຂາມແລ້ວ ດຽວມັນຊິສົ້ມໂພດ. ຈັກຊິຟັງຮູ້ເລື່ອງຈັກບໍ່ເນາະ ໄກ່ກໍຄັນໄກ່ໄກ່. ໂອ້ຍ ເຮົາປຸງທຸກຢ່າງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຊິມາຍວກໃຫ້ເຂົ້າກັນເລີຍ. ຮັບຮອງແຊບແທ້ແນ່ນອນເນາະ ສູດຂ້ອຍ <laughs> ໃສ່ໝົດຊົ່ວ <laughs> ແບບວ່າເຮົາໄທປົນໃສ່ລາວຫັ້ນນະ ເອົາມາອາແດັບເພິ່ນ. ໄຂ່ໃຜໄຂ່ມັນ. ເປັນຈັ່ງໃດທຸກຄົນ ສີສັນເປັນຕາແຊບບໍ່? ສຽງດັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ໄກ່ກໍໄດ້ ຄັນບໍ່ຢູ່ບໍ່ເຊົາ. ຊິໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນນຳເນາະ. ແຊບ. ພໍດີມັນບົກຈັກໜ້ອຍເນາະ ເລີຍໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນໄດ້. ໃສ່ຫຼາຍໆໂລດ ເຂົ້າປຸ້ນໃສ່ເບິດເລີຍ. ຕຳແບບຊົ່ວ ກິນຮອດຕອນທ່ຽງເນາະ. ນີ້ ຕຳບັກຫຸ່ງເຮົາກໍແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ດຽວຕໍ່ໄປກໍຊິໄປຜັດເຂົ້າຜັດໃຫ້ເບິ່ງນິດໆໜ້ອຍໆເນາະ. ດຽວຊິໄດ້ໄປອາບນ້ຳພຸ້ນແລ້ວ. ນີ້ ຕຳບັກຫຸ່ງເຮົາກໍແຊບ ກໍແຊບແລ້ວແລ້ວ. <laughs> ນີ້ ເຮົາກໍເທໃສ່ຖາດເລັກເລີຍ ຊິໄປກິນໄດ້ກັບເຂົ້າຜັດແຊບໆເນາະ. ດຽວໄປຜັດເຂົ້າຜັດຕໍ່ເລີຍບັດນີ້ເນາະ. ຕໍ່ໄປເຮົາກໍຊິມາຜັດເຂົ້າຜັດເນາະ. ນີ້ຄືນ້ຳມັນ ນ້ຳມັນພືດຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າໄປແຊ່ຕູ້ເຢັນເລີຍເປັນກ້ອນ. ແລ້ວກໍເຮົາກໍໃສ່ກະທຽມກັບຫອມແດງລົງໄປເນາະ. ແຊບດີ ໃສ່ຫອມ. ຜັດໃຫ້ມັນເຫຼືອງໆເນາະ ເອົາໄຂ່ລົງ ເອົາໄຂ່ຕອກໃສ່.
กระทຽมเฮาก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะ นี่ไข่เฮาก็เตรียมไว้ตอกสามหน่วยเนาะ เฮาก็สิเทลงเลย มันเหลืองแล้ว เฮาก็ปรุงได้เลย ใส่น้ำมันหอย ใส่รสดีเนาะ ใส่รสดีหลายแหน่หน่อยหนึ่ง ประมาณเคิ่งช้อน แป้งนัวจักหน่อยเนาะ เฮาก็ปรุงเลย เวลาเอาข้าวมาใส่มันจะได้บ่แฉะเนาะ น้ำตาลจักหน่อย ส่วนพริกไทยเอาไว้ใส่ทีหลังเนาะ แล้วก็น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ไข่สุกแล้วเฮาก็สิเอาข้าวมาลงเนาะ ข้าวเฮาก็ไปผึ่งให้มันเย็นเนาะ จั่งเอามาผัด มันจะได้บ่ติดกัน จะได้บ่แฉะ เอาลงไปเลย เอาลงข้าวแล้ว แล้วเฮาก็ผัดให้มันเข้ากันเนาะ เฮาก็ใส่บักเล่นเนาะ ใส่จักหน่อยบักเล่น เพื่อความเปรี้ยวสักนิดหน่อย บักเล่นใส่ส้มตำก็ได้ หรือใส่ยำก็ได้เนาะ แบบที่หน่วยใหญ่ๆ ได้เบิด แล้วแต่สะดวก แล้วแต่มันมีในตู้เย็นเนาะ เพราะว่าเฮาปรุงเรียบร้อยแล้ว บ่ต้องปรุงเพิ่มเนาะ เท่านี้ก็พอแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือเอาใส่ต้นหอมก็แล้วที่เรียบร้อยเนาะ ข้าวผัดเฮาผัดให้มันแห้งๆ จักหน่อย ก็ส้มตำแซ่บ แล้วก็ใส่พริกไทย ผัดข้าวมันทั่วๆ แล้วก็ใส่พริกไทยจักหน่อยหนึ่ง แล้วเนาะทุกคน ง่ายๆ เนาะ ส่ำนี้แหละ แต่สุดท้ายก็มีแต่ใส่ต้นหอมก็แล้ว ถ้ามีผักชีก็ใส่ผักชีได้ แต่ข้อยบ่มีเนาะ ใส่แต่ต้นหอม แต่ข้อยขึ้นไปเลาะเอาในเทิงที่นี่ ข้าวผัดของเฮาก็ได้ที่แล้วเนาะ เฮาก็เอาลงต้นหอมที่เฮาเตรียมไว้ ลงไปเลย แล้วก็แล้วเนาะ ง่ายๆ บ่ได้เฮ็ดหยังยุ่งยาก แล้วเรียบร้อย ไปกินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้ทุกคน ถ้าตอนไปกินข้าวกันเลยเนาะ นี่เนาะ ข้าวเช้าเฮา โอ้ย เกือบถ้วยตก ไอ้บ่วงตก ตำบักหุ่ง แช่ตู้เย็นไว้เนาะ ยามมาขายเครื่องก็ได้ กิน ได้ตอนเที่ยง เพราะว่าสิตำก็บ่ทันดอก พักแค่ครึ่งชั่วโมงก็เลยตำไว้แต่เช้า เฮาก็สิกินกับข้าวผัดจั่งซี้แหละ แซ่บ อาบน้ำใหม่ๆ หน้าคือผี หน้าสด ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะ ฮอดเวลาเฮ็ดงานแล้ว ไปแล้ว สบายดี